นี่ครับวันนี้จะมานี่ครับ ปลูกต้นเข็มอินเดียนะครับ ตัวนี้ก็ใกล้จะมีดอกหลายดอกแล้ว เพิ่งออกดอก มา2ดอกครับร่วงไปดอกแล้วนี่ก็ สวยนะครับตัวเนี้ย ชื่อเข็มอินเดียนะครับ วิธีขยายพันธุ์ก็ไม่ยากครับเนี่ยเอา กิ่งที่ ยังไม่ออกดอกนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มออกดอกเล็กๆแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดออก แล้วก็ตัดไปชำได้เลยนะครับ เนี่ยก็ ไม่ยากครับอย่างนี้ครับ ถ้าเราได้เห็นว่าจะเอากิ่งนี้ไปปักชำนะครับ แล้วก็ตัดเลย นี่ พอได้กิ่งนี้แล้วเดี๋ยวเราไปปักชำกันครับ นี่นะครับ นี่ครับพอเราตัดมาแล้วครับ นี่นะครับเราก็ปักชำไปเลยครับ จะอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าใส่ถุงอบก็ได้แต่ผมจะใส่ถุงอบนะครับ พอได้อย่างนี้ผมก็ใส่ถุงอบเลย นี่นะครับใส่ถุงอบไปดีกว่า เราดูแลง่ายครับใส่ถุงอบ นี่นะครับ แล้วเราก็ มัดยางไว้ในร่ม สักพักหนึ่งนะครับ เอาไว้ ในร่มสัก2 อาทิตย์ก็ได้ครับค่อยเปิด แค่นี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับเข็มอินเดียครับ ตัวนี้ปลูกมา 17 วันแล้วครับ ก็วันนี้ได้โอกาสแกะยางแล้วครับ ที่จริงแกะได้แต่ 2-3 วันที่แล้วแล้วครับ แต่พอดีฝนตกบ่อยครับเลยไม่ได้มีโอกาสได้ถ่าย วันนี้ก็ตกหน่อยๆนะครับ ก็ถือโอกาสแกะ แล้วก็ เดี๋ยว ค่อยๆขยาย 4-5 วันนะครับ เราค่อยเอาออกจากถุงนะครับ แล้วจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเข็มอินเดียที่ชำไว้นะครับ ตัวนี้ 1 เดือนกับ 7 วันแล้วนะครับนี่ครับก็อยู่ปกติดีครับ นี่ครับวิธีขยายพันธุ์ครับก็ง่ายๆอย่างนี้นะครับ ครับสวัสดีครับ